มาต่อกันที่จักรยานทางไกลรายการตูร์เดอฟรองซ์กันบ้างครับผ่านพ้นไปแล้ว 9 stage ปรากฏว่าตำแหน่งผู้นำนั้นยังตกเป็นของทอร์ฮูชอฟนักปั่นชาวนอร์เวย์ครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลรายการที่เก่าแก่ที่สุดครับตูร์เดอฟรองซ์ปี 2011 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการชิงชัยใน stage ที่ 9 ครับระยะทาง 208 กิโลเมตร ปรากฏว่าผู้ชนะใน stage นี้ตกเป็นของทางด้านลุยส์ ลีอองซานเชซครับนักปั่นของทีมโรโบแบงก์ก็เอาชนะอันดับ 2 เป็นเวลา 5 วินาทีครับ ส่วนตำแหน่งผู้นำเวลารวมก็ยังตกเป็นของทอร์ฮูชอฟนักปั่นชาวนอร์เวย์ของทีมกามินเซอร์เวโลครับทำเวลารวมอยู่ที่ 38 ชั่วโมง 35 นาทีกับอีก 11 วินาที ทิ้งห่างอันดับ 2 ลุยส์ ลีอองซานเชสแชมป์ stage นี้อยู่ 1 นาที 49 วินาทีครับขณะที่คาเดล อีเวนส์ก็หล่นจากอันดับ 2 มาอยู่ที่ 3 ตามหลังผู้นำอยู่ 2 นาที 26 วินาทีครับการแข่งขันใน stage ที่ 10 นั้นก็มีอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นในช่วงกิโลเมตรที่ 90 ด้วยครับนักปั่นกว่า 10 คนก็ชนกัน และก็มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 4 คนครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันใน stage ที่ 10 ระยะทาง 158 กิโลเมตรครับ ก่อนจะไปเบรก